สวัสดีครับ ผมโจ Dear Book วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า Why We Cafe คาเฟ่สำหรับคนหลงทาง แต่งโดย John Strelecky แล้วก็หนังสือที่ผมอยู่ในมือผมเนี่ยครับเป็นการตีพิมพ์ฉบับที่สาม ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แปลโดยคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือขนาดเล็ก มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หน้าครับ แบ่งเป็นทั้งหมด สิบเก้า ตอนย่อย และตอนย่อยเนี่ยเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ หน้าครับ ท้ายเล่มเนี่ยได้บรรยายถึงหนังสือด้วยว่าเป็นหนังสือแห่งแรงบันดาลใจยอดเยี่ยมที่ได้รับคำชมมากมาย ได้รับการแปลไปกว่า สี่สิบเอ็ด ภาษาทั่วโลก จนได้รับการขนานนามว่าเป็น The Alchemist แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เนื้อเรื่องเนี่ยได้กล่าวถึงตัวเอกคนหนึ่งครับ เขาชื่อจอห์น เป็นชายที่เหนื่อยจากการทำงาน แล้วก็เขาก็เลยลาพักร้อนว่าจะไปพักผ่อนริมทะเลอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อชาร์จพลังใจสักพักหนึ่ง กลับพบว่าเส้นทางที่ที่เขาจะไปเนี่ยมันถูกปิด แล้วก็เขาก็เลยแบบต้องรอนานขึ้น จอห์นก็เลยแบบไม่อยากจะรอ แล้วก็รู้สึกว่าเออเปลี่ยนเส้นทางดีกว่า เพราะว่าไม่อยากจะเสียเวลาด้วย กลายเป็นว่าเส้นทางที่จอห์นเลือกเสียเวลามากกว่าเดิมอีก แล้วก็จอห์นเองเนี่ยก็หลงทาง กลายเป็นว่าหลงทางไปหลงทางมาไปเจอร้านคาเฟ่ร้านหนึ่ง โดยจอห์นก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปกินอาหารอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยตลอดช่วงเย็น โดยในร้านคาเฟ่เนี่ยมีพนักงานอยู่สองคนครับ คือไมค์ซึ่งเป็นคนทำอาหาร แล้วก็เคซี่ ซึ่งเป็นบริกรหญิงที่คอยเสิร์ฟอาหาร โดยเมื่อจอห์นเนี่ยต้องการสั่งอาหารก็เลยเอาเมนูมาดู เขาก็สั่งอาหารด้วยความหิวที่แบบมากเกินกว่าระดับปกติพอสมควรครับ จอห์นก็เหลือบไปเห็นคำถามสามข้อที่อยู่ในเมนูเนี่ย โดยในคำถามข้อแรกเนี่ยมันก็มีคำถามอยู่ประมาณสามข้อซึ่งแทรกเข้ามาในกับเมนูเลย โดยคำถามก็จะเรียงกันสามข้อ โดยข้อแรกเนี่ยก็คือเหตุใดคุณจึงมาที่นี่ คำถามข้อที่สองคือคุณกลัวตายไหม และข้อที่สามเนี่ยคือคุณพึงพอใจกับชีวิตหรือยัง โดยคำถามทั้งสามข้อนี้แหละครับที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของตลอดเรื่องราวทั้งเรื่องเลยของหนังสือเล่มนี้ โดยตอนแรกครับที่จอห์นเนี่ยได้เห็นคำถามทั้งสามข้อเนี่ยก็คงเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละครับไม่ได้คิดอะไรเลยแค่ตั้งใจที่จะมากินข้าวนะครับพูดตามตรง แต่ว่าอย่างไรก็ตามจอห์นก็รู้สึกว่ามันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจดีครับเขาจึงมานั่งขบคิด หลังจากนั้นก็จะมีเคซี่เข้ามาคุยด้วย โดยเคซี่ก็แนะนำเขาว่าโอเคคุณแบบอาจจะมีปัญหาจากในคำถามตรงนี้ครับ ลองดูไหมว่าลองเปลี่ยนคำถามจากคำว่าเหตุใดคุณจึงมาที่นี่เป็นเหตุใดฉันจึงมาที่นี่ และแน่นอนครับว่าสำหรับจอห์นเนี่ยความหมายมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย โดยจอห์นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเออคาเฟ่เนี่ยจะไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดาละ แล้วจอห์นเองเนี่ยก็จึงพยายามหาคำตอบจนในที่สุดจอห์นก็หาคำตอบได้แล้วล่ะครับว่าคำถามเหล่านี้ไม่ใช่คำถามเกี่ยวกับการมาคาเฟ่อะไรหรอก แต่ว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการมาถึงของเป้าหมายของชีวิตต่างหาก ซึ่งแต่ละคนเองเนี่ยก็จอห์นกับเคซี่ก็คุยกันว่าแต่ละคนเองเนี่ยคำถามเหล่านี้มันอาจจะ มาถึงเรานานแล้วแต่เราเองก็ไม่ได้ขบคิดอะไรไปหรอกครับว่าเป้าหมายของชีวิตเนี่ยเราต้องเริ่มคิดตอนนี้หรือยังบางคนอาจจะเริ่มคิดตั้งแต่เด็กบางคนก็อาจจะเริ่มคิดตั้งแต่ตอนวัยรุ่นซึ่งพอคุยกันไปแล้วจอห์นก็รู้สึกว่าเออหรือว่าเราเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องมานั่งตามหาแล้วว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของชีวิตคืออะไรกันแน่โดยจอห์นก็คุยกับเคซี่ไปเรื่อยๆบางครั้งก็มีไม้บ้างคนอื่นๆมาแจมบ้างครับจนได้ข้อสรุปว่าในชีวิตของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ตระหนักถึงตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่ในแต่ละวันเนี่ยมันสอดคล้องไปกับเป้าหมายของชีวิตที่เราอยากทำหรือไม่บางคนก็ไม่มีความสุขเลยกับงานที่ทำครับทำงานไปเพราะว่าอยากได้เงินทองเพื่อมาปนเปื้อปนเปื้อกับสิ่งซื้อสิ่งที่มีความสุขของตนเองครับบางเขาก็ยกตัวอย่างว่าบางคนก็ไปซื้ออาหารที่ชอบบางคนก็ไปซื้อของที่อยากได้โดยหนังสือเล่มนี้พยายามจะเสนอว่ามันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบชาร์จพลังใจไปในตัวและสิ่งนั้นเองเนี่ยก็อาจจะพาตนเองเนี่ยไปสู่เป้าหมายของชีวิตได้แล้วก็มีความสุขโดยคำถามต่อมาเขาก็ถามถึงว่าคุณกลัวตายไหมโดยในเรื่องเรื่องเนี่ยจอห์นก็เกิดความตระหนักครับว่าเออถ้าหากเราตายขึ้นมาเนี่ยเราจะเสียใจไหมที่ไม่ได้ทำตามเป้าหมายของชีวิตที่จอห์นอยากจะใฝ่ฝันถึงโดยในเรื่องเขาก็ไม่ได้บอกหรอกครับว่าจอห์นเนี่ยใฝ่ฝันถึงว่าอยากที่จะทำงานอะไรหรือว่าอาชีพอะไรแต่ว่าผมก็ยอมรับตามตรงครับว่าจริงๆผมชอบคำถามนี้มากที่สุดแล้วก็ตอนแรกที่ที่อ่านคำถามนี้ผมได้หยุดคิดไปช่วงหนึ่งว่าเราจะเสียใจไหมถ้าเราตายวันพรุ่งนี้โดยมีอะไรที่เราจะเสียใจหรือเปล่าที่ยังไม่ได้ทำผมคิดว่าคำถามนี้มันทัดใจผู้อ่านพอสมควรเลยเพราะว่าอย่างคนอายุวัยเด็กหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยน้อยมากครับที่จะคิดถึงว่าวัยวัยนี้มันจะมาถึงจุดที่แบบเราจะตายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมคิดว่าเออมันทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันว่าในสิ่งที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยมันถูกทางแล้วหรือเปล่าครับในเส้นทางชีวิตของเราต่อมาในคำถามสุดท้ายครับก็คือคุณพึงพอใจกับชีวิตหรือยังมันเป็นการเล่าถึงความอิ่มเอิบอิ่มใจความสุขที่คนคนหนึ่งได้ทำความฝันในสิ่งที่เราชอบครับโดยในในเรื่องเนี่ยก็มีพูดถึงทฤษฎีที่น่าสนใจมากทฤษฎีหนึ่งครับโดยทฤษฎีนำเสนอว่ามันคือทฤษฎีลูกโซ่ก็คือเป็นฉากที่เคซี่เขาถามจอห์นถึงคนที่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่าคิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างร่วมกันหรือไม่ครับกับคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งจอห์นก็บอกว่ามันเหมือนจะเป็นความโชคดีนะจอห์นคิดว่าคนเหล่านี้เมื่อเจอปัญหาเนี่ยเขามักจะได้ความช่วยเหลือโดยตลอดเลยเช่นติดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีโชคที่เข้าข้างโดยในฉากนี้ก็เป็นการเช่นมีเพื่อนติดปัญหาเนี่ยก็จะมีเหมือนคนคนอื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องเนี่ยบางครั้งเขาก็มาช่วยโดยในฉากนี้ครับก็เหมือนเป็นการ discuss คุยกันระหว่างสองคนเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมแปลเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังงานที่นำไปสู่คนคนหนึ่งอะครับเช่นว่าถ้ามีมีคนคนหนึ่งเนี่ยหลงไหลแล้วก็มีความสุขกับสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมากๆเขาจะเล่าให้คนฟังด้วยความสุขเมื่อใครคนอื่นฟังก็รู้สึกว่าอยากจะส่งต่อพลังงานเหล่านี้ไปให้อีกคนอื่นเช่นว่าอุ้ยคนคนนี้ ดูเขาชอบสิ่งนี้มากเลยเราก็จะไปเล่าให้อีกคนหนึ่งฟังพอกลายเป็นว่าคนคนนี้ที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาก็เลยดูมีคนที่รู้เรื่องเขาเยอะแล้วก็ดูอยากจะช่วยเหลือเพื่ออยากผ่านอุปสรรคไปให้ได้เออผมคิดว่าทฤษฎีนี้น่าสนใจมากแล้วก็มันอธิบายหลายๆอย่างที่เราเจอในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันครับว่าหลายๆคนเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาดูได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คนที่อยากจะช่วยเหลือเขาจริงๆมากๆพอสมควรครับในการที่เขาอยากจะทำให้เขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วก็หลงใหลโดยในท้ายเรื่องครับก็เป็นการจากลากันของจอห์นแล้วก็ตัวทั้งไมค์แล้วก็ทั้งเคซี่ซึ่งก็จะเป็นตั้งแต่ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วจอห์นอยู่ทั้งคืนเลยตั้งแต่ตอนค่ำยันถึงช่วงเช้าเลยโดยจอห์นเนี่ยก็ตระหนักได้ว่าตอนจบเนี่ยก็ดูเหมือนเขาก็เริ่มที่จะเลือกทางเดินของเขาได้ครับซึ่งผมสรุปตรงนี้ว่าทางเลือกเป็นของเราเสมอโดยเขาก็คือจอห์นเนี่ยต้องเริ่มออกเดินทางครั้งใหม่แล้วครับแล้วก็เป้าหมายในชีวิตครั้งใหม่ก็กำลังรอจอห์นอยู่เช่นเดียวกับพวกเราทุกคนครับหลังจากเราอ่านหนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มีข้อดีหลายอย่างเลยที่ทำให้เราอยากจะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง ก็คือหนึ่งครับผมรู้สึกว่าการนำเสนอเนี่ยที่เป็นแนวบทสนทนาบทสนทนาของคนคุยกันเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพแล้วก็มีตัวอย่างประกอบที่ค่อนข้างดีสองคือผมรู้สึกว่าตัวการเขียนของเขาเนี่ยอ่านง่ายย่อยรายละเอียดง่ายแล้วก็อ่านจบได้ไวมีการสรุปใจความสำคัญในแต่ละส่วนเลยที่ทำให้เราเนี่ยถ้าเราอ่านไม่จบเนี่ยแล้วเรามาอ่านต่อเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดุดเท่าไหร่อันที่สามที่เป็นข้อดีเลยคือผมรู้สึกว่ามันมี มันมีมุกสอดแทรกอยู่ตลอดช่วงซึ่งบางมุกก็ค่อนข้างขำเลยแหละแล้วผมก็คิดว่าเออมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยหลุดไปกับเนื้อเรื่องมากนัก สุดท้ายครับผมขอสรุปว่า ใครที่ควรอ่านเล่มนี้และอ่านแล้วจะได้อะไร ผมคิดว่าคนที่กำลัง ตามหาเป้าหมายในชีวิตของเราแล้วก็ ตัวตนที่แท้จริงให้กับตนเองเนี่ย น่าสนใจนะครับที่จะอ่านเล่มนี้เพราะว่ามันทำให้เราได้ คุย กับ คำถามบางคำถามซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ เราอาจจะไม่กล้าที่จะถามแล้วจริงๆอายุของเราในแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันในมุมมองของคำว่าเป้าหมายในชีวิตอะครับ แล้วผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่น่าสนใจที่เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดให้เราได้ในการที่จะตามหาสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมายในชีวิตของเราแล้วก็ เส้นทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายในชีวิตนั้นครับ สุดท้ายนี้ขอจบสำหรับการรีวิวหนังสือประจำวันนี้ครับแล้วก็พบกันใหม่กับ ช่อง Channel โจ Dear Book ครับขอบคุณครับ